สวัสดีทักทายจ้า มาจะมาชมวิวกับพวกเรานะคะเนาะบรรยากาศยามเย็นที่ออสเตรเลียนะคะเนาะ พาเด็กมาเดินเล่นที่สวนผักด้วยค่ะ บรรยากาศยามแลงเนาะประมาณนี้ละจ้ะ ประมาณสองทุ่มนิดๆเนาะสองทุ่มแล้วจ้า แต่ยังไม่ค่ำเลยเนาะ Daylight saving นะจ๊ะเนาะตอนนี้เนาะ ประมาณนี้ละจ้ะบรรยากาศดีมื้อนี้ คนพาเอ่อหมาพาหยังมาย่างเล่นยามมื้อแลงหลายเนาะ สิประมาณนี้ล่ะจ้ะบรรยากาศมาสู่เมือง ต้นไม้ล้มเบิดแต่ตะกี้เนาะตะกี้เมื่อก่อนต้นไม้เยอะมากหลายคักต้นไม้แถวนี้นะ ล้มลงเนาะเพราะว่าอั่นพายุมา ต้นไม้ล้มหมดเลยเหลือส่ำนี่ล่ะเขาเจ้ามาตัดแล้ว เจ้าก็มาสีสีกองไว้หั้น ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเนาะฟรีเนาะ อากาศเงียบสงบดีเด้อจ้ะ มีอั่นกระต่งกระต่ายออกมาแล่นเล่นพู้นน่ะกระต่ายรุดดิดดิดดิดเห็นอยู่ไกลไกลพู้นน่ะ กระต่ายเพิ่นออกมาแล่นเล่นยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ อั่นคนก็พาหมามาย่างเล่นย่างหยังเนาะจ้ะเนาะ อากาศประมาณนี้ พู้นน่ะกระต่ายแล่นออกมาทางพู้นโอ้กระต่ายกระต่ายหลายเนาะกระต่ายป่าเดะ ที่ ออสเตรเลียนี่กระต่ายหลายแรงเนาะจ้ะเนาะประมาณ เนาะ มากันสองคนแม่ลูกพ่ออั่น พ่อกับอ้ายบ่ได้มานะพ่อกับอ้ายอยู่เรือนเพราะว่า อ้ายมือบาดซั้นเดะ <laughs> อ้ายมือบาดเนาะก็เลยมากันสองสองแม่ลูกวุ่นวาย พานางมาย่างเล่นปิดเทอมแล้วบ่ได้ไปไส ก็เลย อั่น เด็กน้อยก็เบื่อนะอยู่แต่เรือนหลาย บรรยากาศลมโวยวายลมเย็นดีเนาะจ้ะเนาะ อ้ายก็อยากมานำอยู่แต่ว่าบ่ได้มาเนาะ Wanna go see fish? Put your shoe on then. บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะมาสู่เมืองเนาะ อากาศดีเนาะ แจ้งใสดี Put your shoe on ค่ะ เสียงนกเสียงกาลง เสียงมอเตอร์ไซค์ก็ปานนั้นเนาะ Yes เนาะ พู้นน่ะเสียงนกอั่นเขาเอิ้นป๊าดพู้นกระต่ายอยู่ทางพู้นสี่ห้าตัว กระต่ายหลายแรงจ้ะ กระต่ายป่าเนาะ ถ้าบ้านเราก็สิ ถ้าบ้านเราก็สิจับไปลาบเนาะแต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่เอ่อ เจ้าอั่นถ้ามันอยู่บ้านเขาเจ้าก็บ่กินเนาะเขาเจ้า ฮะ No, not for you today. After you can have one, okay? Wait for มาอู้บรรยากาศดีแรง <laughs> พุ่นน่ะ อันกระต่ายโอ้ลูกป้าบ้าน rabbit everywhere ค่ะ พุ่นอยู่ในอันป่าพุ่น เด้มังมาพี่ พุ่นกระต่ายอยู่หม่องหันน่ะ ตาเธอบ่ดีนั่นสาว Have a look over there. ตาบ่ดีหลายเธอน่ะสาวเนาะ พุ่นน่ะ Come here พุ่น over there พุ่น You see that on the sun there?
I can't see because I'm too small.
Look, look there, one there. You see that tree?
Can see?
Yeah. Have a look on the floor. You see one? เนาะเอามาบรรยากาศมาให้ชมสับนี้ละจ้า
Where rabbit?
เด้ว่ามันแรงกว่าในป่าละสาวเธอตาบ่ดี
See.
Your eye no good. You need glasses, I think. <laughs> กับลูกสาว
Where?
พุ่นเด้พุ่นบ่อึดบ่อยาก
Where? Where?
ใกล้ๆพุ่นน่ะมันวูวีวูวี No, no, where me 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 not
Where? I need glasses.
I want water.
I need glasses.
อืม Mama tell daddy take you to cut the to the glasses เนาะโอ้บรรยากาศดีแห้งจ้ะกล้องใสแห้ง <laughs> ถ่ายโหมดอันนี้เนาะ แม่น้ำเนาะมีคนมาทำความสะอาดประจำเนาะ What is it, hon? What is it? ใช่ Come, let's go. คน มีคนมาตัดหญ้าประจำเนาะจนโดนมาแค่หนึ่งเนาะเพราะหญ้าหญ้ายาวแล้วเขาก็มาตัดออกแถวนี้ อันนี้ก็มีคนพาหมาพาหยังมาย่างเนาะจ้ะเนาะ มีคนมาตัดหญ้าเก็บขยะเนาะ คนก็เอาขยะมาถิ่มนี่เด้เวลาขยะเขาเต็มเนาะ แต่ละนายหลาย โอเคจ้า คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า